สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ที่ Top News JKN 18 กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดรอารยา สาริกบุติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อป
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
หัวข้อของเราวันนี้ค่ะ ชื่อว่าน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ตำรายาโบราณสารพัดประโยชน์ คุณยุ้ยคะน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ที่ว่าเป็นตำรับยาโบราณเนี่ยมีที่ใช้ทางการแพทย์มานานเท่าไหร่แล้วคะอยากรู้อยากรู้
10,000 ปี
ฮะ10,000 ปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
น้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้มีที่ใช้ในทางการแพทย์มากว่า 10,000 ปีค่ะ ในทุกศาสตร์ของการแพทย์ทั่วโลก น้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ก็ไปรวมเอาสารเคมีที่เป็นผลไม้ต้นกำเนิดในการหมักเอาไว้อย่างครบครันโดยปราศจากแอลกอฮอล์ค่ะ และมันได้ถูกบรรจุในตำรับของยาอายุวัฒนะทั่วโลกค่ะ ปกติแล้วเนี่ยรสชาติมันจะเฝื่อนๆแย่ๆ ตอนที่ไปเรียนหนังสือที่อเมริกาเมื่อ 30 ปีแล้วเนี่ย ยูก็กินนะลองชิม
อืมแล้วเป็นไง
แย่มากเลย
รสชาติไม่ค่อย
หมายถึงว่าแต่มันก็คือคนที่เขาคุ้นเขาก็อาจจะไม่รู้สึกอย่างนั้นนะคะพอวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ทำเนี่ย ขอนำเสนอ fruit vinegar ของไทยทำเลยค่ะ น้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ 5 ชนิด ซึ่งรสชาติเนี่ยภูมิใจนำเสนอมาก พี่เปิ้ลดึงออกมาได้เลย1อัน
ภูมิใจ ฮะจริงเหรอ
เอาจริง
จริงเหรอ
ก็ยกภูมิใจนำเสนอไง
ค่ะคือจารุณีเนี่ยค่ะได้ยินมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ Apple Cider
ในนี้ก็มีแอปเปิล
เมื่อก่อน นะคะเมื่อก่อนนะคะ
เป็นหนึ่งในนั้น
เราก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมจะต้องไปกินน้ำส้มสายชูกันเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะอายุน้อยปัจจุบันนี้เรามี5ผลไม้อยู่ในนี้นะคะเราก็รู้สึก ขอบคุณมากนะคะค่ะเพราะจริงๆเนี่ยต้องซื้อเองวันนี้เนี่ยApple Cider ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมคะ
วิจะให้กินครึ่งขวด
ให้กินครึ่งขวดแล้วคืนน่ะเหรอคะ ตายแล้วคุณยุ้ย <laughs> ไม่ทันละเพราะจารุณีชอบ
มันตั้ง 24 ซีซี
อร่อยมากคุณผู้ชม สำหรับคนที่ชอบอะไรเปรี้ยวๆแล้วรู้สึกแบบโอ้ยทานแล้วตื่นเลยอย่างเงี้ยนะคะและยังไปมีประโยชน์กับร่างกายด้วยอีกแต่บางคนเนี่ยเขา ดร.ยุ้ยแนะนำบอกว่าครึ่งขวดก่อนอาหารก่อนมื้ออาหารเพราะฉะนั้นพอมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นนะคะก็จะได้แบบขวดหนึ่งต่อวันแบบนี้นะคะ โอ้สุดยอดขอบคุณมากๆค่ะอร่อยมากๆค่ะ
ก็จริงๆ
แต่คุณยุ้ ยต้องอธิบายคุณผู้ชมก่อนค่ะว่าน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ที่เนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงค่ะ
ค่ะ คือ น้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้รวมสารเคมีจากผลไม้ต้นกำเนิดอย่างที่เราบอกเราไม่ได้มีแค่แอปเปิลค่ะมันจะเป็นแอปเปิลส้มมะนาวองุ่นแล้วก็ลูกพลัมก่อให้เกิดสารที่ทรงคุณค่าทางโภชนาการค่ะจากกระบวนการหมักมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคมีสารอาหารที่เป็นตัวเลี้ยงเชื้อจุลชีพตัวดีค่ะแล้วก็มีกรดอะมิโนเกิดขึ้นตำรายาโบราณฝั่งแพทย์ตะวันตกก็บันทึกไว้ว่าน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้เนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นถ้าเราเติมน้ำผึ้งลงไปในสูตรซึ่งมีคุณค่าวิตามินแร่ธาตุแล้วก็สารสำคัญเอาไว้เช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นสูตรโบราณทุกประเทศทั่วโลกใส่น้ำผึ้งด้วยจ้า เราก็ใส่
สูตรโบราณค่ะแล้วก็เลยนำตรงนั้นมาเพราะประโยชน์บอกกันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ของไทยทำมีในชื่อ Fruit Vinegar ตัวนี้ค่ะตัวที่ ได้รับคำอนุญาตให้ชิมเป็น1ขวดเนี่ยนะคะ Fruit Vinegar ของไทยทำผสมน้ำผึ้งไว้ด้วยค่ะตามตำรับโบราณแผนโบราณเลยค่ะเหมือนตำรับยาไทยหลายตำรับที่เขาใช้น้ำผึ้งมาเป็นกระใสในการแบบทำให้ยามีคุณภาพมากขึ้นนะคะเรามาถามดร.กันดีกว่าค่ะว่าเขานิยมผลไม้ตัวไหนกันบ้างคะดร.ยุ้ยคะ ที่เอามาหมักอะค่ะ
จริงๆแล้วมันขึ้นกับตัวเรานะแบบมันได้หลายชนิดอาจจะหมักอะไรก็ได้แต่ว่าที่เราเห็นแบบเราเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเราจะเห็นหลักๆเลยก็คือ
แอปเปิล
Apple Cider Vinegar เพราะว่ามันเริ่มจากฝั่งตะวันตกแล้วแอปเปิลเขาเยอะแล้วมันเกลื่อนกลาดส่วนที่ของ fruit vinegar ของไทยทำเนี่ยเราเลือกผลไม้มาเป็นแอปเปิลองุ่นพลัมส้มแล้วก็มะนาวอนาคตเราอาจจะเพิ่มตัวอื่นหรือว่ายังไงก็ตามคือเราเลือกจากสารต้นกำเนิดของผลไม้แต่ละตัวค่ะผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยให้สารเคมีในพืชที่แตกต่างกันก็ได้คุณประโยชน์ของสารเคมีในพืชทั้งจากผลไม้ทั้ง5ชนิดเลยค่ะ
ค่ะอันนั้นก็เป็นแผนไทยนะคะที่เราทราบแล้วยืนยันก็ได้ชัดเจนเลยมาถามดร.ต่อว่าแล้วแผนตะวันตกล่ะคะแผนตะวันตกที่คุณยุ้ยบอกว่ามีด้วยนะคะแผนตะวันตกสารต่างๆที่ได้จากน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้หรือ fruit vinegar นี่ให้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็ยุ้ยต้องเล่าก่อนว่าแผนตะวันตกเนี่ยหลักๆอ่ะเขาวิจัยจาก apple cider เพราะว่าแอปเปิลเขาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย1ใน5ผลไม้ใน fruit vinegar ยุ้ยก็เลยใส่แอปเปิลลงไปด้วยเพราะว่าอยากจะ คงตามงานวิจัยด้วยแล้วก็มาเติมอย่างที่เราอยากทำอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างองุ่นเนี่ยยุ้ยรักมากก็ต้องมีองุ่นอยู่แล้ว
ต้องมีองุ่นค่ะ
เปลือกองุ่นเมล็ดองุ่นก็ลงไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยตำรับยาโบราณเนี่ยยุ้ยค้นมาเยอะมากเลยค่ะคุณสมบัติข้อแรกที่มีการบันทึกต่อๆกันมาแต่โบราณแล้วคนเอาไปใช้ได้ผลก็คือคุณสมบัติในการลดน้ำหนักแล้วก็กระตุ้นการเผาผลาญค่ะมีการบันทึกว่าการดื่มก่อนอาหารจะช่วยให้เราไม่หิวมากเกินไปและอิ่มเร็วขึ้น
ก็สุดยอดตรงนี้นะคะคือไม่หิวทำให้ไม่หิวนะคะอิ่มเร็วขึ้นแปลว่าเราไม่ต้องทานมากขึ้นแล้วก็ ช่วยลดน้ำหนักได้นะคะอันนี้นะคะกระตุ้นการเผาผลาญด้วยแล้วก็มันช่วยย่อยได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคือสำหรับคนที่มีกรดในกระเพาะที่ไม่พอที่จะย่อยโปรตีน คือย่อยได้ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรากินโปรตีนเข้าไปมันจะเหมือนจารุณีบางทีคือระบบการย่อยเนี่ย เขาเรียกว่ามันทำให้ท้องอืดเราก็ต้องมาหาสาเหตุกันนะคะทำให้ท้องอืดไม่สบายตัวเลยนะคะถ้าให้จารุณีแนะนำก็คือ fruit vinegar ครึ่งขวดก่อนอาหาร ก่อนมื้ออาหารนะคะนี่คุณยุ้ย เอามาแนะนำให้คนที่เป็นกรดไหลย้อนด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะแก้ปัญหาให้กับผู้ที่เป็นป่วยนะคะป่วยเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ด้วย fruit vinegar ตัวนี้นะคะดื่มแค่ครึ่งขวดอย่างที่บอกไปแล้วก่อนอาหารหนึ่งมื้อแล้วก็อีกครึ่งขวด ก็ตามเป็นเท่ากันวันหนึ่งหนึ่งขวดแบบนี้ค่ะ นี้อยากให้คุณยุ้ยเล่าต่ออีกหน่อยนะคะถึงประโยชน์ของผลไม้แต่ละชนิดที่ถูกนำมาหมักใน fruit vinegar หน่อยนะคะ
เริ่มจากแอปเปิลค่ะก็แอปเปิลมีเส้นใยอาหารกว่า 80% ก็เป็นเส้นใยที่ละลายน้ำได้ หน้าที่ของเส้นใยที่ละลายน้ำได้ก็คือช่วยดูดซับน้ำตาลแล้วก็ไขมันออกจากทางเดินอาหารทำให้น้ำตาลกับไขมันเนี่ยไม่เข้าไปในกระแสเลือดเรามากเกินไปค่ะ มีเพคตินในแอปเปิล แล้วก็ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลเนี่ยตามตำรับยาโบราณช่วยลดความอยากอาหารค่ะกรดอะซิติกที่เกิดขึ้นช่วยกระตุ้นการเผาผลาญแล้วก็ช่วยในการสลายไขมัน
ฟังแล้วต้องพกติดตัวแล้วนะคะคุณผู้ชมคะนอกจากอร่อยแล้วประโยชน์มหาศาลจริงๆค่ะก็คุณสมบัติอื่นๆล่ะคะคุณยุ้ยยังมีเพิ่มเติมอีกมั้ยคะ
คุณสมบัติที่เขาเขียนไว้ก็คือลดอาการบวมน้ำค่ะลดเซลลูไลท์แล้วก็ทำให้หน้าท้องลดลงมีอีก
หน้าท้องลดเลยเหรอคะหน้าท้อง
ก็ตามตำราที่เขาเขียนไว้แต่ตัวยุ้ยเองเนี่ยกินแล้วเหงื่อท่วมมากเป็นการดีท็อกซ์ผิวและยุ้ยชอบคือเหงื่อจะโชกมาก
อืม ค่ะ
คือไม่ได้เป็นทุกคนแต่คนหลายคนก็เป็นแบบยุ้ยต้องไปลอง
เหมือนการ ขับสารพิษไกลๆ
จริงๆการขับสารพิษนี่ผิวหนังเป็นหนึ่งในอวัยวะในการกำจัดสารพิษแต่คนไม่เคยพูดถึงเลยยุ้ยว่าตัวนี้ดีท็อกซ์แบบผิวได้ดีเพราะเหงื่อมันออกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
คุณสมบัติอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยคือช่วยระบายค่ะในคนที่การขับถ่ายท้องผูกอะไรเงี้ยแล้วก็ล้างพิษค่ะคุณสมบัติขององุ่นไม่ต้องเล่าแล้วนะเมล็ดองุ่นเปลือกองุ่นหลายตอนและอยู่ในนี้หมดเลยค่ะส่วนสารตระกูลส้มมะนาวมีคุณสมบัติในการล้างพิษกรดอะซิติกในแอปเปิลช่วยล้างพิษออกจากร่างกายและระบบเลือด แล้วก็จากยาแล้วก็สารตกค้างในร่างกายแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือลูกพลัมที่ใส่เนี่ย ชาวจีนถือว่าลูกพลัมเป็นยาพี่เปิ้ล
ค่ะ
ลูกเรียกว่าลูกท้อ
ค่ะลูกท้อค่ะ
แต่ยุ้ยไม่ชอบคำว่าลูกท้อ
อ๋อค่ะ
ยุ้ยเรียกว่าลูกพลัม
ลูกไม่ท้อ
อ๋อนั่น
<laughs> ลูกพลัมดีกว่านะคะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะก็โหภูมิปัญญาโบราณนี่เขาสุดยอดจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่ เราได้พูดคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในเบรกที่2สักครู่เดียวค่ะ
น้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้มีที่ใช้ในทางการแพทย์มากกว่า 10,000 ปีในทุกศาสตร์ของการแพทย์ โดยได้รับสารเคมีจากธรรมชาติจากผลไม้ต้นกำเนิดไว้อย่างครบครันโดยปราศจากแอลกอฮอล์และได้ถูกบรรจุไว้ในตำรับยาอายุวัฒนะทั่วโลก
ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะก่อนเบรกนะคะดร.ยุ้ยได้พูดให้เราฟังถึงเรื่องน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ซึ่งตำราแพทย์แผนตะวันตกโบราณได้บันทึกถึงคุณประโยชน์ไว้มากมาย ตั้งแต่กระตุ้นการเผาผลาญสลายไขมันลดอาการคั่งน้ำยังมีฤทธิ์ระบายและล้างพิษได้ด้วยอีกมันดีอย่างนี้เองนะคะแต่มันดีขนาดนี้แล้วเนี่ยยังมีคำถามอีกค่ะว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะคนที่เป็นโรคกระเพาะจะกินได้ไหมคะ
ยุ้ยคิดว่าตัวถ้าเป็นโรคกระเพาะอ่ะยุ้ยก็ ทดลองทั้งสองแบบเนาะ
ค่ะ
คนเป็นโรคกระเพาะกลุ่มหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าดีเขารู้สึกว่าการย่อยดีขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งกลัว ยุ้ยก็บอกว่าถ้ากลัวเขากลัวแสบท้องยุ้ยบอกถ้ากลัวก็ให้เอาครึ่งขวดที่แทนที่จะดื่มไปเลยก็ให้เทลงในน้ำเปล่า1แก้วแล้วก็ดื่มก่อนอาหาร เพราะว่าจริงๆแล้วคุณสมบัติเกี่ยวกับการช่วยย่อยแล้วก็เอนไซม์ช่วยย่อยของน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้เนี่ยตามตำรามันดีมากๆเลยค่ะ น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลเนี่ยช่วยให้กระเพาะอาหารผลิตกรดในกระเพาะได้ดีขึ้นทำให้เอนไซม์ในการย่อยอาหารทำงานดีขึ้นแล้วก็ลดอาการท้องอืดเฟ้อท้องบวมจากแก๊สในกระเพาะอาหารได้ แล้วก็ช่วยในเรื่องกรดไหลย้อนได้ตามตำรับเลยค่ะ
พอเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วขอบคุณมากเลยนะคะแต่พี่มีเรื่องถามอีกว่าหลายคนที่พอเรากระจายกันออกไปเพื่อให้ทุกคนได้ทานกันเนี่ยนะคะ ก็สมาชิกหลายๆท่านบอกว่าเฮ้ยมันช่วยให้หายเจ็บเข่ามันช่วยให้หายเจ็บข้อ แล้วก็ข้อต่างๆเลยนะคะ มันแบบกินกินกินไปแล้วปรากฏว่ามันดีขึ้นทั้งข้อถามดร.เลยค่ะว่ามันเกี่ยวกันไหมคะมันสามารถช่วยเรื่องข้ออาการของข้อเจ็บได้ไหมคะ
เอาเป็นว่าตำราแผนโบราณตะวันตกเขาระบุไว้ว่าน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้หรือ cider vinegar ต้องวงเล็บว่าเขาเลือกแอปเปิลนะคะ
ค่ะ
ช่วยอาการอักเสบโรคปวดข้อและช่วยอาการปวดเมื่อยของร่างกายค่ะน้ำส้มสายชูหมักจากองุ่นค่ะมีฤทธิ์ลดอักเสบตำราตะวันตกโบราณใช้น้ำส้มสายชูหมักลดการปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกาย
จิบไปจิบมาก็ช่วยเรื่องคอด้วยช่วยเรื่องอาการไอช่วยเรื่องเสมหะได้ด้วยอีกเห็นว่าอย่างนั้นถูกต้องไหมคะคุณยุ้ยคะ
ก็ตามตำราที่เขาเขียนเอาค่ะเขาเขียนไปเขาก็บอกว่า เฉพาะตำรายุ้ยมีประมาณ6เล่มก็ใช้กระตุ้นภูมิต้านทานแก้ไอเรื้อรังขับเสมหะค่ะตามที่เพื่อนพูดถามว่าเอ้ยกินแล้วมันชุ่มคอมันช่วยอะไรเกี่ยวกับคอเขาก็ใช้ขับเสมหะแก้ไอเรื้อรังได้ด้วย แล้วน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้ที่ใส่น้ำผึ้งที่เขาบอกอ่ะหรือทานร่วมกับน้ำผึ้งใช้รักษาอาการภูมิแพ้อาการไอเรื้อรังแล้วก็โรคระบบทางเดินหายใจเช่นปอดอักเสบปอดบวมค่ะและมีที่อ้างถึงในตำรับยาจีนด้วยพี่เปิ้ลตำรับการแพทย์แผนจีนใช้รับประทานเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ
แสดงว่าน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้นี่ค่อนข้างจะเป็นสากลเหมือนกันนะคะ
สำหรับยุ้ยมันเป็นสากลเพราะตำรับจีนมัน
เนาะเป็นสากลเลยคุณประโยชน์
5,000 ปีไง
เนาะ 5,000 ปีแต่คุณยุ้ยบอกมันเริ่มมาเป็นหมื่นปีแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
คุณประโยชน์เยอะขนาดนี้ถามว่ามีงานวิจัยเรื่องประโยชน์ของการรับประทานน้ำส้มสายชูหมักในทางการแพทย์บ้างไหมคะ
เอาเฉพาะที่ตัวยุ้ยค้นก่อนนะ
ค่ะ
มันมีเยอะมากค่ะ มันเขาเรียกว่าฐานข้อมูลเพื่อการสืบค้นในทางการแพทย์มันมีหลายฐานข้อมูลมากฐานหนึ่งที่มันดังมากๆก็คือ Science Direct ซึ่งยุ้ยจะใช้เป็นฐานหลักเพราะว่า มันหลากหลายดีอะไรอย่างเงี้ย ยุ้ยเจอบทความทางการแพทย์ที่ตีพิมพ์ประโยชน์ของ cider vinegar หรือน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้จากฐานข้อมูล Science Direct อยู่ 968 งานวิจัยค่ะเกือบ 1,000 คราวนี้นี่แค่ฐานข้อมูลเดียวถ้ายุ้ยย้ายไปเป็น PubMed ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้บวกไปบวกมาก็อาจจะเกิน 2,000 นะคะอันนี้เล่าจากฐานเดียวที่สืบค้นเองอ่ะเจอ 968 ตอน
2,000 นี่ 2,000 งานวิจัยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่ายุ้ยใช้ฐานข้อมูลเดียวเพื่อหาตัวเลขว่าเอ๊ะเขาวิจัยกันแบบเยอะไหม
โอ้โห ถ้าเราไปค้นฐานอื่นๆอีกก็มีอีกค่ะ
ใช่ค่ะยุ้ยวิจัยเพราะว่านักศึกษาเขามาขอว่าเขาอยากจะวิจัยเรื่องนี้แล้วยุ้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวยุ้ยจะลองค้นฐานให้ว่ามันเคยมีแบบ ไว้ให้อ้างอิงไหมเจอ968
คุณผู้ชมคะสูตรการเร่งการเผาผลาญในคนที่ ลดน้ำหนักแบบ ketogenic diet ค่ะสูตรหนึ่งก็นิยมในสูตรนี้ก็นิยมมากในสหรัฐอเมริกาการนำน้ำส้มสายชูหมักจากผลไม้มารับประทานร่วมกับเนี่ยที่ดร.บอกอะค่ะคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นซึ่งเป็นตัวอย่าง ในการช่วยคีโต ที่จับคู่กันแล้วตำราบอกว่าได้ผลในการช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะซึ่งไทยทำเรามีค่ะไทยทำเรามีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทั้งรูปแบบของผงชง ที่ชื่อ TDA Coconut Mix กินง่ายมากค่ะ
นี่อยู่ตรงหน้ายุ้ยเลย
ไม่ว่าจะเป็นแบบดรยุ้ยนะคะสไตล์ดรยุ้ยเนี่ยค่ะ
ตรงนั้นของพี่ก็มี
สไตล์ดรยุ้ยเขาจะแบบตัดแล้วเขากินอย่างนี้เลยเป็นขนมอร่อยอร่อย
อายุแบบไม่แบบ
นะคะเขาเท
ไม่ได้ชินรสของกะทิก็เลยแบบ
นะคะเขาเทใส่ปากแต่จารุณีไม่จารุณี
เทใส่ปากได้อารมณ์นมผงมากเลย
อันนี้ก็เป็นแบบเด็กๆนะคะอันของเราเนี้ยเราเอามาแทนครีมเทียมใส่ในกาแฟนะคะกินจนชินแล้วไปกินอย่างอื่นไม่อร่อยแล้วนะคะก็อันนี้ประโยชน์เขาก็เยอะแยะมหาศาลที่เราเคยนำมาบอกกล่าวกันแล้วนะคะก็กินง่ายนะคะ ก็ยังมีอีกในรูปแบบหนึ่งค่ะคือ Coconut Q10 แต่นี่เป็นแคปซูล
อืม
นะคะ Coconut Q10 น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นผสม CoQ10 ในรูปแบบแคปซูลค่ะเราก็มี2แบบสำหรับน้ำมัน มะพร้าวนะคะ ค่ะในชื่อ TDA Coconut Mix แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็ในชื่อ Coconut CoQ10 ที่เป็นแคปซูลค่ะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์ของเราสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะวันนี้เราแจกอะไรคะดร.
วันนี้เหรอคะเราก็ตอนนี้เราแจกตัว
ตอนนี้ หลายคนยัง
TDA Herbal Mint
มีปัญหาเรื่องฝนกันอยู่นะคะ
ไม่เพราะว่ามีลูกค้าบอกว่าขอให้แจกตัวนี้ต่อ
แล้วก็ อ๋อค่ะเพราะเขามีปัญหาเรื่อง
เพราะว่าเขาติดแล้วเขาไม่อยากซื้อไง
อ๋อ <laughs> ค่ะก็วันนี้นะคะเราแจก TDA Herbal Mint จาก Peppermint Eucalyptus และ Menthol รางวัลนวัตกรรมเหรียญบรอนซ์ผลิตภัณฑ์โลก ITE 2021 มาแจกทุกออเดอร์ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ Top News JKN 18 เวลาดีๆแบบนี้ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปๆขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านนะคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ